สามล้าน
สิบสามล้าน
คือกัน หกล้านหกเจ็ดล้านเจ็ดแปดล้านคือกัน
แปดล้านมาแล้ว
ก็พาทุกคนมาเบิ่งราคางัวเนาะทุกคนก็อาจจะฮู้ไปแล้วว่าราคางัวที่ฝั่งลาวตอนนี้ราคาเท่าใดเนาะก่อนสิเอาเมียก็ต้องคิดดีๆเด้อทุกคนคิดแล้วก็คิดอีกเนาะเพราะว่า ราคางัวก็ขึ้นเด้อบ่ได้คือเก่าแล้ว ราคาคำก็ขึ้น และอีกอย่างราคาค่าดอกก็ขึ้น อืมตายแล้วคือสิคิดจะเอาเมียก็คิดแล้วคิดอีกนะทุกคน สบายดีสบายดีกันมาทุกคนเด้อสบายดีกันยามสวยๆเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องแฟดบอมยูเด้อ
มื้อนี้ก็คือเฮาพาทุกคนมาขังเนาะ
แมน
ก็ทุกคนก็อาจจะได้ยินเสียงตัดหญ้าเนาะทุกคนพ่อหันมาตัดหญ้าเนาะนี่ข้างน้องแฟดก็อยู่ข้างหลังนี่เลยเนาะ แล้วพ่อหันมาตัดหญ้าเฮาสองคนก็คือ
พากันมาเอาน้ำให้ตุงงัวกินเนาะทุกคนเพราะ
มา แม่นมาตักน้ำให้งัวเพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงอ่าฤดูแล้งแล้วเนาะทุกคนเมืองที่เอาน้ำให้งัวแต่ก่อนหันก็แห้งเนาะ
แมน แห้ง
แล้วเราก็เลยว่าต้องได้มาตักน้ำให้งัวเอาเนาะทุกคน แล้วก็สิพาทุกคนมาเบิ่งว่าราคางัวอยู่ที่ลองซานตอนนี้ขึ้นเท่าใดแล้ว
อยู่ที่ฝั่งลาวเขาเนาะ
แม่นก็คืออ่าเกือบสิบ่มีอันงัวให้ค่าอยู่ตลาดละทุกคนเกือบสิบ่มีงัวให้ค่าลงตลาดทุกมื้อนี่นะ
แมน ป้าทุกคน แมน
สิค่าบัตรใดก็คือแบบโอ้ย
อึดแหงเด้อตุงงัวละอยู่ที่ลองซานตอนนี้นะ
แม่น ซีนงัวก็แพงเนาะ
แมน
เดี๋ยวถ้าผู้ใดนะอยากได้เมียเนาะให้คิดดีๆเด้อทุกคน ถ้าไผอยากได้เมียเป็นสาวลาวให้คิดดีๆเนาะ
คิดแล้วคิดอีกเด้อเพราะว่า
<laughs> ราคาคำก็ขึ้น
ราคางัวก็ขึ้น
ราคางัวก็ขึ้น
ราคาค่าดองก็สิขึ้นอีก
ราคา ค่าดองก็สิขึ้น <laughs> โหแบบนี้ผู้ใดสิกล้าเอาเฮาเด้เนาะ
บ่มีดอกว่านี่นะ
หนทางเข้ามาก็คือบอกโหดให้อีกค่าดองก็สิแถมมาขึ้นอีกป่ะ
แม่น แพ้เขาตั้งแต่ทางเข้าบ้านเจ้าแล้ว
<laughs> แพ้เขาแต่ตั้งแต่ทางเข้าบ้านแล้วว่าซั่นมาทุกคนเดี๋ยวน้องยูสิพาทุกคนไปตักน้ำให้งัวเนาะลืมไปว่า
แม่น เบิ่ง เบิ่งแต่สุดน้องอยู่
ตัวงัวบ่มักตัวงัวบ่มักเสื้อสีแดง
เอาสุดสีแดงมาตักน้ำให้หัวกินบัดนี้แหละสีแดงแทงใจตัวหัวสีได้ไล่แทงแท้ๆ
<laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ในคลังของเฮากันเลยเนาะตอนนี้
แม่นเดี๋ยวไปไปให้พ่อกับแม่บอกเนาะว่าตัวหัวตัวนี้ราคาเท่าใดตัวนี้ราคาเท่าใดเนาะไปเดี๋ยวเราไปคังกันเลยเนาะทุกคน
น้องเฟดมาฮอดคลังแล้วทุกคน
แม่น
ตกใจกับสิ่งที่เห็นเนาะป้าประตูไหม้ทุกคน ประตูแต่ก่อนที่น้องเฟดอยู่บ้านเฮียนเวลาแม่ไม่เพิ่นเดินมาเอ็ดเดอะเกาะอันนี้นะเพิ่นพามันเพิ่นมาเอ็ดเดอะเกาะแล้วมันหัก
พวกเฮียน เข้ามาปีน
เขาเจ้ามาปีนแล้วมันหักก็สั่นแล้วได้ประตูใหม่อุ้ยประตูอันนี้งามเลยนึงได้เนาะประตูอันนี้เนาะ
มาเซิร์นเซิร์น คักได้เสือประตูอันนี้นะเออ คักดีตรงนี้นะ
อ่าฟ้าไม่ยังคนเป็นยังบ่ออก <laughs> คักว่าสั่น <laughs> ยองบ่ขึ้น
ป้าทุกคน ความข่าวจนด้อนเนาะ มันนอน
โมเมนต์เลยมันโหนตัวนี้นะ
ไปมามาสิกางกันโฮมให้แล้วปิ้น
ดีฟางที่อู้อันเพิ่นเอาเอาอันเฟืองมาเพิ่นเอามาเอ็ดแบบนี้ว่ะ
เอามันบ่มีอันบ่อนเมียนดิ
เพิ่นบ่เอ็ดเออบ่มีคอกเมียเนาะ
กะทอกจังซี่ล่ะกะเฮอมันกินอยู่ในหั่นเลยเดี๋ยวตุงหัวก็บ่มานอนละเด้มันบ่แม่นยามฝนเด้
อืม
มีพ่อผู้เดียวเพิ่นเฮ็ดเวียกหลายหลายอย่างลาบ่ร้อนเนาะ
ป้า คุณ เฟือง คันว่ามีรถเก็บฟางอยู่แบบอยู่ประเทศไทยเนาะคือสิเก็บฟางได้ดีเนาะอันนี้คืองัวเหยียบหมดแล้วทุกคน
ย่างมาตามนี่เนาะ
<laughs> มันเป็นก้อนแล้วมันสะ
ที่เดินมาตรงหัวบัดนี้ ไปตักน้ำให้หัวคั่นวะ
ไปตักน้ำให้งัวก่อนเออเออแล้วกระโจกเดี๋ยวยังกลับมาอีกได้นี่
อันกระโจกอยู่นำอีโพ
เอาไปพูดละวะ
บ่ฮู้ <laughs> โอ้มันหลายพอคอยนี่
ย่านไหม
มันคือคอยเลย เบิ่งซ่องซ่องอันลูกซ่องคนพัดกอดแอวกันมาเบิ่งพอทัดยา
มันแท้
คือมันแท้เด้
ฮ้อนกับบ่พักโอ้บ่มีหมวกซะอีก
เออคือบ่เอาหมวก
เอาพ่อเจ้าคือบ่เอาหมวกมาพ่อ เจ้าบ่ได้เอาหมวกมาวะ ป้าฮ้อนกับบ่เศร้าเนาะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราก็สิตักน้ำให้งัวตอนนี้นะพ่อไอ้ตาคึมจะแล้ว <laughs> พ่อเจ้าก็เอากระจกเอาตักน้ำมาให้งัวพ่อ พ่อ พ่อ กระจกตักน้ำอยู่เธอตรงหัวเจ้ามาบ่ เออเฮาซอกบ่เห็นน่ะอยู่เสือ ป้อมตักน้ำให้ตรงหัวยมสร้างหรอวะ พูดทุกคนน้ำสร้างของเฮาเนาะอยู่กองพี่คือตอนที่ต้องดูพาทุกคนมา ขุดพุ่นเลยเนาะ หลังจากที่พาทุกคนมาขุดในยามนั้นเนาะแล้วก็ประมาณอีกสี่ห้าเดือนเนาะประประมาณเดือนแรงนะทุกคนช่วงนั้นพ่อก็ได้จ้างคนมาขุดอีกเพราะว่ามันแห้งเนาะทุกคน ได้มาจ้างคนมาขุดอีกสามเมตรเพิ่นว่า แล้วแบบ บวกแบบว่าแบบเดือนสี่มานะเดือนสี่เดือนห้ามาแบบยามแรงแรงแรงสุดนะแล้วจะแบบบ่ให้ได้เอาน้ำแก้มาแต่บ้านต้องมาตักเอาอยู่นี่บ่อยากคือแห้งเลยนะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าปีนี้สิแรงอีกบ่ทุกคน ปีกายนี้มาจกอีกสามเมตรแล้วเห็นน้ำละ บ่ฮู้ว่าปีนี้ต้องแม่นต้องได้ไปจกอีกแหละเพราะว่าต้องแห้งลงอีกกว่าเก่า ตักเต็มเพื่อเพิ่นเอ้ย มื้ออื่นเฮาก็บ่อยู่เลยได้ตักเต็มนี่เพื่อเพิ่น
ตักซะเจ้าน่ะไปตักเอา
ตักอันนี้เต็มไว้ให้อีพอแล้วแล้วแล้วมันมืดอันนี้แล้วจึงให้อีพอมาล้างอีกนี่มันเริ่มเปื้อนแล้วคันเฮาสิเอาออกนี่มันก็อันนั้นละนี่น้ำมันยังบักกะหลายยังเกือบเต็มถัง ตักก่อนอุ้ยตัวนี้เอาออกได้บอมบอมเอาออกบ่ได้เว้ยขาอยู่นี่เลย
เออเพิ่นอันนั้นเด้อันนั้นขี้ตุ่มเด้ เอาอันนี้ตักเอานี่ เอานี่ขึ้นมาก่อน
ดึง ไปทุกคนเดี๋ยวตักน้ำให้ตรงหัวก่อนเนาะ
อันป้อมตักน้ำเฮาน้ำสร้างก็สิเลิกๆประมาณนี้เนาะ
ป้อมดึงขึ้นมาดูทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะนี่ อย่า อย่า อย่า
มีอารมณ์
<laughs> ตายเอ็ดเลยนะนี่นี่บนรอนน้ำแล้วนะ
ว่ายังมันย่องว่าแม่ เต็มคนละอันเด้อชื่อสิเต็มอย่างนี้นะ
เงยมาทอกเสื้อนี้แล้วก็ดีมาทอกเสื้อนี้ก็ทอกเสื้อนี้เลยตัว คนละตีนรถ
ทุกคน อันนี้นะแม่นเฮาอันน้ำตาลนี่นะแม่นเฮาเฮ็ดตีกายนี่เนาะ ทุกคนเคยฮู้บ่น้องบอมมาตักน้ำให้งัวผู้เดียว ทุกคนฮู้บ่ว่าน้องบอมเป็นยังไง เดี๋ยวนี้นะทุกคน เดี๋ยวนี้แหละเราเหยียบบ่ถึก
ทิมเลย
<laughs> เหยียบเสือกไว้แล้วทิ่มอันนี้ลงไปเดี๋ยวบ่อยากป้อนเท่านั้นยาวสินะเหยียบเสือกบ่ถึกบ่ตกไปเลยบ่ฮู้จะเฮ็ดไปซอกไม้อันซาวหันมาเฮ็ดเอาคืนผู้เดียวกับตายโอ้กับตาย ลาบด้วยค่ะนั่น
ประวัติศาสตร์เพิ่น ฮ้อน ย่อสู้ๆเด้อ
อย่าช่วย <laughs> ห้วยอยู่ ไล่ตีได้ทุกคน
โหไล่ตีเขาเรามีแหงว่าดึงเสือกเรามีแหงมีแหงคือดีเขาเด้อแม่
ห้วย อย่าว่าสันแม่จากน้อยเพิ่นสิเห็นเฮาอ่อนแอบ่ได้ที่จริงบ่ได้อ่อนแอกะมาตักตลอด
อุ้ย
บ่มาตักตลอด
ดึงแม่ดึงแม่แล้วสิอันเป็นคนเอาเฮอดึงแล่นแม่จะเป็นคนสิอันนั้นเฮอ เพราะว่าคันบ่ดึงแล้วอยู่บนเก่าแล้วมันก็ฮ้อนเลย
เพื่อแล่นไปทางเด้อล่ะบัดนี้
ห้าแต่เห็นก็คนดุมันมาตักน้ำให้งัวตอนสองโมงเอ้ยตอนสิบสองโมง น่ายังบ่ลาบได้เพิ่นว่า
ป้าทุกคนในที่สุดกันแล้วนะนี่เต็ม หนึ่งสองสามเต็มหมดเลยเนาะ กะเห็นคือว่าปึ๊ดเดียวนึงเนาะที่จริงกระโดนเติบ <laughs> เฮ็ดเอาสักเกือบตายเลยตุกก้อนอันอันที่บ่ได้ตอนที่อันเอาน้ำมาทุกคน อ่าบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะก็เกิดอุปสรรคหลายอย่างขึ้นเนาะก็คือตรงหัวสนน้องอยู่เนาะบอกแล้วว่าอย่าเอาสีแดงมาสีแดงแทงใจก็จังวะ
งัวซน ซนแหละ
เอ๊ะมันมาไล่เลย
ทำอีกไก่ซนแหละ
โอ้ยอย่าได้
ปุ๊บเดี๋ยวจะสิมา
เอ๊ะมันมาได้เลยไป
เด็
นี่
มอบมันเด้อ
ตัวนี้แหละซนนะเข้ามันแหลมๆสิแหละ
เออ
มันทั้งปุ๊บมาเมื่อกี้นี่
เกือบตายเนาะ <laughs> นี่พร้อมกันกับแม่
ตาย
เฮ็ดให้พ่อแม่ผมมาเห็นขับไหนแดดหรอ
อืม เข้ามันแลบแลบเลยทุกคน
ตู้บอกให้กับงามแล้วตัว
อันนี้ก็คืองัวน้องแฟดเนาะทั้งหมดเลยอยู่นั่นสองตัวเนาะทุกคนนี่
แม่มีงัวทั้งหมดจักตัว
ดื้อได้บัก
แม่งัวเฮาทั้งหมดจักตัว สิบตัวเนาะทุกคนนี่
แต่ว่าสิดื้อได้บักนี่
พอลองกะเบิ่งดูว่าตัวเฮิกนี่เขาเจ้าเฮอเขาเดี๋ยวนี้ คันค่ายนี่
สามล้าน
สิบสามล้าน
ฮะ
ป่า สิบสามล้าน
ไว้โพดสิบสามล้านเออ
ป้างัวเถิกตัวนี้นะสิบสามล้าน
สิบสามล้านนี่มีคน มีไวอีกนี่นะ
อืม
คันแบบแพงสุดๆนี่เขาเดี๋ยวนี้เอาแบบราคาสุดๆเลย
อืม
ตกปีหน้านี้ ได้สาวล้านหมดแล้ว
งัว
สาวล้านปีหน้านะ
ค่อยสามล้านค่อยก็บ่เอาเพราะค่อยบ่มีเงิน
นี่ งัว อันอีอำมาลาซื้ออันนำแม่แนทเฮ็ดดอก ดอกหัน สี่ล้านปลายมีซ้ำตัวนี้
ตัวนี้สี่ล้านปลาย
อืม
บึ้งคือตัวใหญ่เด้ทุกคนอยู่กองนะที่จริงตัวน้อยเด้
คือแพ้แท้แม่ แต่แต่กี้งัวซ้ำตัวนี้เยอะนี่เนาะตัวนึงสี่ล้านสามล้านสี่ล้าน
เออมีแต่ห้าสามล้านสี่ล้านนี่ ตัวเฮิกนี่นะทุกคน
งัวเอ้ยจานเยอะกว่านี้หกล้านกับ
ตะกี้
ห้าแสนซื้อ
อ่า
ตะกี้
แล้วตัวนี้เด้ตัวนี้เด้พอตัวนี้สมมติว่าตัวนี้
ตะกี้
ซื้อไปเลี้ยงซื้อไปเลี้ยง
เดี๋ยว
นี่
ตัวนี้คือระดับ สี่ล้านนี่เหนือสามล้าน
สี่ล้าน
สาม
ถ้าว่า
สี่
ล้านไป
ตัวใหญ่ๆนี่เด้
ล้านสามล้าน
รถนี่
ว้าว คือเป็นอย่างนี้
เกือบ
เอาตลอดผู้หญิงแล้วบ่ได้
งูมันบ่มักผู้หญิงบ่
บอกนั้นบ่ได้เด้อสู่จะไปมอม
เกือบตายเนาะ
ตายอีพอยอง
จะไปมอมแล้วสู่ผู้หญิงบ่ได้ก็บอก
แล้วแล้วตัวนี้เด้
โอ้อันนี้ก็ เจ็ดล้านขนาดแม่ง ไม่ได้เข้ามึง ไม่ได้เข้ามึงจะตายปะ ผ่านี่แล้วมึงตาย
ตัวทึกเนาะตัวทึกงัวเขามีจักตัวก็สองตัวเนาะสามตัว
เนี่ย เอา บางที
โอ้ตัวงัวทึกห้าโตคุณน่ะ
เออ
ตัวงัวทึกสามตัว
ให้เดี๋ยวแม่เอาไม่แป้มานี่
สี่ตัวเนาะ ตัวงัวหกสี่ตัว
สมมติห้า
หาโตเที่ยง
ห้าปะ
ห้า
เจ้าของมันนี่ สี่ตัวสี่ตัวเจ้าของมันว่าฮ่าฮ่าฮ่าผู้ไปเลี้ยงมาสี่สี่แม่
สองสี่ ห้า
เอาเอาไหนบนเอาไหน
แม่ยังให้ทำมัน
มันเด้อนับมันก่อนเด้อ
ดิ
หนึ่งสอง
มีจักตัวสองสี่เพราะ
สามสี่ห้า
สมมติว่านับแล้วมันกลายสิบเอ็ดจากเจ็ดสิบเอ็ดจังเด้อพอ
ตายสิเอ็ดก็เฮาสู้รถ
นั่นนะ
ถ้ามันบ่ฮอด
ข้ามันบ่ฮอดดิ
บ่ฮอดสู้ก็เอามาซื้อ
<laughs> มีเรื่องกันนับงัวบ่ฮอดเนาะบ่ฮอดสิบตัว
แม่ โตโตโตแม่นี่จะเออจากล้านก่อนอีพอบำกิน
เออจะพาสิคือแปดล้านพุ่นแหละ
แปดล้านใช่ปะ ตุยเนาะมันตุยได้
โอ้เขาก็เอาเหตุเป็นหลานก็คาจ้ะ
เนาะ
แม่ก็ขาย
คุณขนาดทุกคน
แล้วตัวดำนี่เด็ตัวดำดำแร่ๆอันนี้
คือกัน
หน้ามันหน้า
เป็น
บูดบูดนี่เด็
คือกัน
ตัวหน้าบูดๆวันนี้นะ
นี่
หน้าบูดบูดบ่เคยเห็นหน้ามันยิ้มจากเธอ
หน้ามันบูด
นี่
คือกัน ห้าหกล้านหกเจ็ดล้านเจ็ดแปด
แปดล้านพุ่นแหละ
นี่เนี่ยบักนี่
ล้านคือกัน
แปดเก้าล้าน
บักนี่แล้วแม่ลูกอีนี่
เออ
เออ
กับอันนี้นี่นะ
อืม
ตัวมันลูกอีกนำก้นฮัท
เอาอีอีนี่มีอีนี่ปีนี้
เด้ เออไปมอบมันเลยมาตีมันได้บักนี่
เออเออเอออันได้ลูกตัวเทิกสองตัวล่ะ บ่
เออ
แล้วตัวตัวนี้เด็
เนี่ยประตูเนี่ย
ทุกคนแม่งัวตัวนี้
ลุ้นทุกคน
กับตัวนั้น
เนี่ยประตูเนี่ย
นี่เนาะงัวตัวนี้ทุกคนแม่ให้เลือกเนาะตัวนี้กับตัว
กับบักตู้น้อย
แม่ให้เลือกตัวนี้กับตัวนี้
นี้ แม่บอกว่าให้สองน้องเอื้อยเฮาลองเสี่ยงโชคเบิ่งว่าลูกมันสิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่
นี่นะ น้องยูหันเลือกตัวนี้
งอตีมาได้ครับบักนี่ก็เตะ
นี่น้องยูเลือกเอาตัวนี้
ตัวนี้แม่น
มันเก่งเลยบัก
ลุงน้องยูเลือกตัวน้องบอมเลือกแม่นตัวนี้เนาะทุกคน
ตัวนี้ท่านได้ลูกจากตัวแล้วก็แม่ตัวนี้
สอง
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 ตัวนั้นดิ
สาม
สาม
ตัวนั้นสามตัวตัวนี้สองตัวแล้วแม่บอกว่าให้ลูกเสี่ยงสี่เบิ่งว่า
แม่แม่สามตัวอยู่นำกันนี่แม่น
ลูกตัวใด เกิด
แม่นแม่นแม่นี่หมด
อันอันแม่ให้เลือกค่ะนะทุกคนให้เลือกลูกเด้อบ่แม่นให้เลือกแม่เด้อ
เอาเมื่อกี้ นี่นี่ แม่สาม
เออยังเขี
<laughs>
ตั
ก็คือให้เลือกเอาลูก
กับบักนี้เดี๋ยวน้ำบักเอออันนี้
ให้เลือกเสี่ยงโชคเบิ่งว่า
อันนั้นอันนั้นกับตัวนั้นกับตัวน้อยอยู่พุ่น
ถ้าลูก ถ้าลูกตัวนี้น่ะเป็นตัวแม่แล้วแม่นโชคดีไป ผู้นั้นต้องได้เอิ่นลูกเลี้ยงลูกของมันหั่นน่ะเลี้ยงต่อไปได้
แล้ว
เลี้ยงตู้พุ่นนี่
ลูกต่อไปแล้วแม่นให้เฮาลูกมันหั่นน่ะต่อไปเนาะคันว่าเป็นตัวแม่คันว่าบังเอิญ
อยู่ดีอยู่ดีอยู่ดี
งัวน้องบอมเนาะงัวน้องบอมเป็นตัวเฮิกซะ
ว้า
จะเป็นผู้หญิงได้บ่นะ
เนาะ งัวน้องบอมเป็นตัวผู้จังซี่นะน้องบอมก็คือได้เลือกตัวตัวผู้
ต้องงามดิ ก็ต้องทำใจ
บ่ผู้หญิงนี่
ต้องเสี่ยงโชคแม่ว่าสิปีนี้งัวสองตัวนี้สิเป็นตัวแม่หมด
เป็นอะไร
นี่สามตัวนี่นี่
เลือกก็ได้ลองเบิ่งว่าสิเบิ่งว่าเป็นตัวแม่บ่ทุกคน แม่ว่าอีกเดือนเดียวเกิดว่าสิเอออีกเดือนหนึงเกิดนี่นะ
จุ่มกันสามตัวนี่กับบักอยู่พุ่นเออตัวนี้ตัวนี้เออ
เดือนหนึ่งเดือนอัน
ในสามตัวนี่มันอีนี่
มังกรเนาะเดือนหนึ่งนี่ก็เกิดแม่ว่านะมาเสี่ยงโชคลุ้นนำกันเนาะทุกคนว่างัวน้องบอมว้าย
อีนี่นี่อีจะจ้อยได้
กำลังเริ่มนี่ มาเสี่ยงโชคเบิ่งว่างัวน้องบอมกับงัวน้องยูนี่ไผงัวไผสิได้
ที่จะขึ้นเป็นตัวแม่
ตัวผู้หรือตัวแม่เนาะ
โอเคเนาะทุกคน นี่ก็คือเรา
โดนแล้วเนี่ย
ก็พาทุกคนมาเบิ่งราคางัวเนาะทุกคนก็อาจจะฮู้ไปแล้วว่าราคางัวที่ฝั่งลาวตอนนี้ราคาเท่าใดเนาะก่อนสิเอาเมียก็ต้องคิดดีๆเด้อทุกคนคิดแล้วก็คิดอีกเนาะเพราะว่า ราคางัวก็ขึ้นเด้อบ่ได้คือเก่าแล้ว ราคางัวก็ขึ้น
ไล่กันเลยเนี่ย
ราคาซีนก็ขึ้น
ราคาคำ ราคาคำก็ขึ้น และอีกอย่างนะราคาค่าบ่แม่นราคาค่าดอกได้ค่าดอกก็สิขึ้นได้ทุกคน <laughs> เด้อราคางัวก็ขึ้น ราคาคำก็ขึ้น และอีกอย่างราคาค่าดอกก็ขึ้น อืมตายแล้วคือสิคิดจะเอาเมียก็คิดแล้วคิดอีกนะทุกคน
เพื่อเว้นเด้อเพื่อเด้อเพื่อเด้อสิคิดเอาเมียนะเมียผู้ใดสิคิดเอาผัวนะก็ต้องคิดแล้วคิดอีกว่าเขาสิมีค่าดอกเออมีเงินมาแต่งบ่ตอนนี้
เออ เออมีเงินมาเอามาแต่งบ่
เพราะว่าคำก็ขึ้นสาวกว่าล้านแล้วตอนนี้นะ บาทหนึ่งสาวสี่ล้านป้าแต่ก่อนบาทหนึ่งห้าห้าหกล้าน
เออเนาะห้าหกล้านยังว่าแพงละสามสี่ล้านยังมีคน
บ่มีเพื่อไปซื้อ
บัตรบัตรสามสี่สามห้าล้านมีแต่คนลุกไปซื้อ
จะกินบ่น้องมันบ่มันมัน
ไปค่ายไล่กลัวว่านะบ่ได้ซื้อค่ายไล่กลัว
อุกใจนะทุกคนเนาะ
แม่นี่
ใครที่เอาเมียอันช่วงนี้ก็อุกใจเติบเนาะ
แม่นี่กับ แม่นั้น จะเกิดพร้อมกันเนอะ
ราคางัวก็ขึ้น
เพื่อแม่นั้นจะเกิดก่อนเนอะ
อีกอย่างที่เฮาที่พาทุกคนมันมาเบิ่งงวนเนี่ยก็คือแบบว่าที่ฝั่งลาวเขาเนาะพาแต่งดองค่ะทุกคนก็ต้องแบบ
สำคัญก็คือเฮือนเจ้าสาวเนาะบ่แม่นเจ้าสาวหรือเจ้าบ่าวก็ย่าถ้าไผไปแต่งเฮือนนั้นก็ต้องมีซีนให้แขกให้แขกนะที่เข้ามาร่วมงานต้องได้กินเนาะทุกคน
แม่น กับบ่าว แม่น แม่น เราก็ต้องได้ฆ่างัวคือว่าล้มงัวเนาะล้มงัวเพื่อจะทำเป็นอาหารตอนรับแขกเนาะที่จะมาร่วมงานดองเขาเนาะทุกคน และเราก็ต้องจำเป็นต้องได้ซื้องัวเนาะบางคนก็
แม่นซื้องัวเกียมไว้
บ่ซื้องัวก็ไปซื้ออยู่ตลาดเลยเนาะบาง
แต่
เอส
คนก็ได้
ว่าตลาดส่วนหลายจะบ่ค่อยมีแล้วตอนนี้เพราะว่า
อืมแพง
จับเอาได้ไหม
ตลาดก็แพง
ตัวนี้คุณอยู่ดอกตัวนี้
งัวเฮาเพราะงัวเฮา
ตัวนี้คุณ ตัวนั้น
ตอนนั้นก็บ่ตอนนั้นก็คุดตอน
ตัวนั้นก็คุณ อ่าชอบใจตัวเอง
มาแล้ว
โอเคแล้วทุกคนคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อจากใดก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
เอาไม้ เอาไม้ เอาไม้แย่หูมัน
subscribe ให้น้องบอมน้องยูเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย คิดดีๆเด้ออยู่ไม่ได้พูดว่าเข้าแท้ได้